สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญก้าวมงคลจากช่อง Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องราวของชาวราศีมิถุนและชาวราศีกรกฎประจำเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันที่ว่าชาว ปูนะครับและชาวคนคู่นะครับชาวมิถุนและชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนสิงหาคมนี้ในเรื่องของการงานการเงินความรักและมุมต่างๆนะครับ มารับชมทั้งสองราศีกันเลยนะครับ มาดูในเรื่องของ ชาวราศีมิถุนกันก่อนนะครับสำหรับมิถุนเนี่ยในเดือนสิงหาคมนะครับเรื่องของมุมการเงินเงินสดในมือของชาวมิถุนในช่วงนี้ถือว่าหาเงินสดในมือ ได้มาจากหลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับเป็นตัวแทนนะครับเพียงแต่ว่ารายได้เนี่ย ไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับ การหาลูกค้าใหม่ๆก็ได้บ้างและไม่ได้บ้างนะครับคงมีความพึงพอใจเพียงแค่อย่างมากเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องของเงินหมุนระยะสั้นเนี่ยถือว่าปล่อยเครดิต นะครับจะปล่อยแบบ เครดิตแบบสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้เลยนะครับกลุ่มลูกค้าที่ เคยเครดิตดีเนี่ยก็ยังต้องรอบคอบในการปล่อยให้มากขึ้นนะครับ ถือว่าก็ทำได้ดีเพียงบางส่วนเท่านั้นเองนะครับถือว่าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วอาจจะดีแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับมุมการ เงินแบบเงินหมุนระยะยาวกันบ้างนะครับ เงินหมุนระยะยาวเนี่ยถือว่าชาวมิถุนเนี่ยเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนะครับต้องปรับโครงสร้างทางการเงินเยอะ คงเหลือส่วนที่จำเป็นจริงนะครับอันใด ผันเป็นเงินสดได้ก็จะผันเป็นเงินสด ไว้ให้มากที่สุดนั่นเองนะครับสรุปแล้วนะครับการเงิน มีโอกาสที่จะพลิกฟื้นนะครับมาจากหลุมนะครับ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกระเตื้องจากจุดต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เรื่องของมุมการงานสำหรับชาวราศีมิถุนชาวของคู่ในช่วงนี้นะครับการงานที่ วางแผนไว้นะครับหรือคิดไว้นะครับว่าจะทำการใหม่ๆ จะทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จตาม ตามเป้าหมายนะครับ ฉะนั้นนะครับงานที่ทำกับครอบครัวนะครับเช่นงานสายอาหารงานสายบริการนะครับ งานสายที่เกี่ยวของใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็การงานการงานนั้นนะครับก็มีโอกาสที่จะพลิกฟื้น นะครับดังปาฏิหาริย์ด้วยผลบุญเก่าเริ่มนำพานั่นเองนะครับตรงจุดนี้
ของมุมจิตใจของชาวราศีมิถุนในช่วงนี้นั้นนะครับ หากคุณ มีจิตใจมีคุณธรรมที่ดี ยึดมั่นนะครับในการเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมสูงนะครับ การคบเพื่อน และการประจักษ์ว่าคุณเป็นคนที่มีเครดิตดีนะครับ ยืมตังค์ให้แล้ว คงเส้นคงวาในการใช้ในการใช้หนี้ตลอดเนี่ย นะครับไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับย่อมจะส่งผลบวกในการดำเนินชีวิตในช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับหากคุณทุกข์เรื่องเงินหรือหนี้สินมาในก่อนหน้านี้นะครับ กลางเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับสภาพจิตใจของคุณจะดีขึ้นทุกข์น้อยลงเยอะนะครับเพราะว่าจะได้รับความช่วยเหลือมากยิ่งขึ้นนะครับหนี้สินบรรเทาเบาบางลง นั่นเองนะครับดูมุมความรักของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับ ถือว่าเรื่องของการปรับตัวสำหรับความรักของชาวมิถุนเนี่ย ถือว่าปรับตัวได้เออเขาเรียกว่าเข้าสังคมเข้ากับสังคมที่แตกต่างกัน นะมากๆเนี่ย ถือว่านำปัญหามาใหญ่มากๆนะครับแม้ว่าจะพยายามปรับเต็มที่นะครับ แต่ก็สามารถปรับได้เพียงแค่นะครับ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่สามารถปรับได้ถึง เต็มร้อยนะครับถือว่ารักส่วนใหญ่ก็ยังมีอะไรที่ต้องปรับจูนกันอีกเยอะนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าอีกคนชอบสันโดษ นะครับอีกคนชอบน้ำแต่อีกคนชอบภูเขาทำนองนี้นะครับและเออก็เหมือนกับว่า เออชอบบรรยากาศคนละแบบ ชอบเขาเรียกเคมีคนละแนวว่าว่าอย่างนั้นเถอะนะครับแม้ว่าจะเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การยอมรับก็จริงนะครับ แต่ว่าก็จะไม่สมหวังเต็มร้อยนักนะครับรักที่ ไม่มีโซ่คล้องกลางใจหรือว่ารักที่มีแค่สองเราแต่ ไร้ทายาทเป็นต้นทำนองนี้นะครับส่วนข้อควรระวังนะครับในเรื่องความรักนะครับสำหรับชาวมิถุนในช่วงนี้ก็คือ อย่าโลภมากนะครับจีบหลายคน พร้อมๆกันนะครับเพราะว่าระวังจะไม่ได้สักคนนะครับเช่นจีบคนแรกติดแล้วนะครับแต่เห็นคนที่สองหรือคนอื่นเนี่ยสวยกว่าหล่อกว่าโปรไฟล์ดีกว่าก็เลยรีบจีบอีกคนด้วยนะครับแต่พอจีบคนใหม่ที่หล่อกว่าโปรไฟล์ดีกว่าสวยกว่าเนี่ยไม่ติดนะครับกะจะกลับไปหาคนเก่าแต่คนเก่าก็เห็นธาตุแท้ของคนที่ไว้แล้วก็สลัดทิ้งเช่นกันนะครับ นี่แหละครับที่ต้องระวังคือจุดนี้นั่นเอง ตัวเลขนำโชคสำหรับชาวราศีมิถุนประจำเดือนสิงหาคมกันบ้างนะครับก็คือเลขสาม เลขหกและเลขสองนั่นเองนะครับสำหรับตัวเลขนำโชค
มาดูกันที่ราศีกรกฎกันบ้างนะครับราศีกรกฎในเรื่องแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของเงินสดในมือเนี่ย ถือว่าช่วงนี้นะครับชาวปูเนี่ย เงินสดไม่ค่อยจะพอใช้นะครับการเงินแม้ว่าจะดีขึ้นนะครับ มีโชคลาภได้เงินแบบง่ายๆแม้จะเป็นเงินที่ไม่เยอะ แต่ก็เพียงพอนะครับที่จะใช้สอยและอยู่รอดนั่นเองนะครับ ตรงจุดนี้ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ย ถือว่าใช้เงินเครดิตไปกับการแปลงเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า คอมพิวเตอร์หรือรายจ่าย นะครับที่เอามาต่อยอดกับการงานที่ทำอยู่นั่นเองนะครับ อาจจะด้วยคอมที่เริ่มเก่าเริ่มรวนนะครับหรือมือถือเริ่มเจ๊งนะครับเริ่มรวนนั่นเองนะครับก็ต้องมีการดัดแปลงนะครับซ่อมแซมนะครับหรือซื้อใหม่เข้ามาแทนที่นั่นเองนะครับ เรื่องของเงินหมุนระยะยาวเนี่ยถือว่าชาวปูชาวกรกฎช่วงนี้นะครับส่วนหนึ่งก็ส่งเงิน นะครับ ไปให้กับผู้สูงอายุนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับพ่อแม่นะครับที่อยู่บ้านต่างจังหวัดนะครับ หรือนะครับส่งของที่จำเป็น ให้ผ่าน ทางไปรษณีย์เป็นต้นนั่นเอง นี่คือส่วนหนึ่งนะครับเพราะเรื่องของเงินหมุนระยะยาวๆนะครับ
ส่วนลงทุนในเรื่องของสุขภาพ ซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพให้กับคนที่คุณรัก หรือบางส่วนก็ลงทุนตั้งใจในการฝึกวิชาความรู้ด้านที่สนใจเพิ่มเติม เช่นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนเป็นต้น
ดูมุมการงานนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับ เมื่อว่างานเนี่ยสำหรับชาวกรกฎนะถือว่าดีนะครับหากที่จะเปลี่ยนแปลงงานถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ งานค้าขายถือว่าไปได้ดี ขายของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเนี่ยถือว่ารายได้ รายได้เสริมนะครับดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ แถมนะครับคนที่เคยเกลียดขี้หน้าเนี่ยก็จะมาเป็นเพื่อนนะครับเป็นเพื่อน และเป็นเพื่อนแบบซิปปึกอีกด้วยอีกมากขึ้นด้วยนะ เรื่องของมุมความรักนะครับมุมความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะครับถือว่า แม้ความรักเนี่ยจะมีข้อแตกต่างทางวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างมากนะครับ แต่ก็สามารถที่จะปรับตัวได้อย่างกลมกลืนนะครับและแทบจะเป็น เนื้อเดียวกันนะครับของสังคมที่แตกต่างได้เป็นอย่างดีได้อย่างน่าทึ่งนั่นเองนะครับ ได้รับการยอมรับนะครับในการใช้ชีวิตคู่เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับแต่ก็มีสิ่งที่น่าอึดอัด นะครับก็เป็นเรื่องของ การที่ไม่สามารถนะครับทานข้าวนอกบ้านได้นะครับอดเที่ยว นะครับอดเที่ยวในที่ที่อยากไปนั่นเองนะครับ
อีกทั้งนะครับหากคุณทำบุญกับคนรัก นะครับของคุณเนี่ยช่วงนี้ก็จะ มีโชคมากๆนะครับจะเฮงเฮงเฮง ทั้งสองคนนะครับ ซึ่งคุณธรรมสำหรับความรักนะครับที่ควรจะมีก็คืออย่าขาดซึ่งปัญญา ถ้าไร้ปัญญาก็จะพารักพังพินาศ และรักให้เหมาะสมกันคำว่าเหมาะสมกันก็คือ ไม่ควรที่จะข้ามรุ่น รักกับคนที่ไม่สมควรรักรักกับคนที่ฐานะดีกว่าเยอะๆรักกับคนที่ชาติตระกูลแตกต่างกันมากๆเนี่ยจะมีปัญหาเยอะนะครับ อีกทั้งนะครับ ความรักในช่วงนี้นะครับ หากจะ มีรักใหม่สำหรับคนที่ยังยังโสดอยู่นะครับ ผู้ชายก็ชาวกรกฎก็ดูแล้วดวงดาวยังไม่เป็นใจในเรื่องของความรักเลยนะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับก็มีคนมา หยอดขนมจีบเยอะนะครับอาจจะมีการ พยายามจะ ชวนไปกินข้าวเลี้ยงเลี้ยงอาหารเพียงแต่ว่า คุณต้องระวังนะครับ อาจจะเจอพิษของอาหารการกินก็เป็นได้นะครับ อาหารกินนั้นนะครับจะนำความทุกข์จะนำสุขภาพแย่มาให้คุณก็เป็นได้นะครับ
ปัญหาจุกจิกเรื่องของความรักของชาวปูในช่วงนี้ ก็คือเรื่องของ การละเลยของคู่รักของคุณในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับจนทำให้คุณเกิดความ รำคาญใจได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งประเด็นเหล่านี้ก็บางครั้งก็ยังไม่แก่เลยนะแต่ว่าขี้หลงขี้ลืมเป็นบ้าเป็นที่หนึ่งเลยว่านั้นเถอะสิสตังเนี่ยไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวไหว้วานให้ช่วยหยิบนู่นหยิบนี่ เอานี่มาให้ก็เอามาให้เพียงแค่เขาเรียกสั่งสามอย่างเอามาให้แค่สองอย่าง แถมบางครั้งไม่ตรงปกอีกด้วยนะครับเช่น สั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกไม่งอกไม่ชิ้นนะครับ พี่แกเล่นสั่งไม่งอกไม่ชิ้นผักไม่ใส่เลยเรื่องมากหนักง่ายดีมองนี้นะครับ
ส่วนมุมจุดเสื่อมนะครับที่ต้องระวังเป็นพิเศษมากที่สุดสำหรับชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนนี้นะครับก็คือเรื่องของ หลงคารมนะครับหลงเล่ห์เหลี่ยม เพทุบาย ของผู้อื่นจนทำให้ตัวเองเนี่ย เดือดร้อนเหมือนตายทั้งเป็นนั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับ คุณก็ต้อง ระวังในเรื่องของความเสื่อมก็คือ คุณก็ต้องระงับลดระงับความโกรธลงนะครับเพราะทำให้ขาดสติได้โดยง่ายนั่นเองนะครับและอีกทั้งต้องระวังเรื่องของ ความโลภมากนะครับจะเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะครับ ลงทุนอะไรแล้วแต่ก็ต้องระวังตัวไว้ให้มากเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ เรื่องของสภาพจิตใจนะครับของชาวราศีกรกฎของชาวปูในช่วงนี้นะครับถือว่า ใจของคุณเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำเพื่อครอบครัวเป็นหลักเป็นสำคัญนั่นเองนะครับ หรือฉะนั้นนะครับหากคุณเป็นผู้นำในองค์กรอื่น หรือเป็นผู้นำในสังคม เป็นผู้นำในวงการเมืองเนี่ยคุณก็จะทำหน้าที่ได้ไม่ดีก็เพราะว่าคุณเห็นแก่พวกพ้อง นะครับเห็นแก่ครอบครัวมากกว่าเห็นแก่ส่วนรวมนั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับจึงไม่เหมาะ นะครับจึงไม่เหมาะที่คุณจะเป็นคนของสังคมแต่คุณเหมาะที่จะเป็นคนของครอบครัวของครัวของตัวคุณเองมากกว่านั่นเองนะครับ
เรื่องของตัวเลขนำโชคนะครับสำหรับชาวกรกฎในเดือนสิงหาคมกันบ้างนะครับ ตัวเลขนำโชคก็คือเลขเจ็ด เลขเจ็ด และเลขห้านะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ดวงชาวราศีกรกฎและดวงชาวราศีมิถุนประจำเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่อง Horajarn Channel และลืมกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ